ครับ พอกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพศาลนะครับ อันนี้จะพามาดู ตอ ตะเคียนนะครับ ขนาดความใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ความใหญ่นะครับ ทำไมถึงพามาดูตอตะเคียนนะครับ ตอนนี้ตอใหญ่อายุ เยอะนะครับ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กนะครับ พามาเบิ่งต้นน้อยๆก่อนนะพี่น้องนะ นี่นะครับขออนุญาตเพิ่นละ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนน้อยนะครับ ปลูกไว้เป็นดงเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ปลูกไว้เป็นดงเลยจะพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ว่าลักษณะต้นจะเป็นยังไงนะครับ ต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ เป็น ปลูกไว้ ตีนเขานะครับ ลักษณะต้น สีต้น เรียวๆนะครับ ต้นเรียวๆ พาเบิ่งใกล้ๆนะครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ นี่ ลักษณะใบนะครับ อันนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับ นี่ ใบเรียวๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ลักษณะต้นนะครับ ต้นอันนี้จะเป็นจับเบิ่ง ดง เบิ่งแรกๆก็สิคือ ลักษณะมันๆนะครับ มันๆ แต่พอไปจับเบิ่งเนี่ยจะออกสากๆจักหน่อยนึงนะครับ เห็นชัดบ่ นี่ ต้นลักษณะต้นที่ต้นเรียวตรงนะครับ เรียวตรงเลย นะครับ นะครับ ความใหญ่ก็ใหญ่สุดก็ อาจอาจอาจจะใหญ่สุดกว่านี้อีกนะครับ คือจังหัวคลิปที่ให้เบิ่งตะกี้นะครับ นั่นเป็นตอนะครับ ขุดขึ้นมานะครับ นี่เป็นป่าตะเคียนนะครับ ป่าตะเคียนทั้งนั้นเลยนะครับ ปลูกไว้ อนาคตอาศัยร่มเงานะครับ ต้นตะเคียน นะครับ นี่ต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ ลักษณะ จะมีกิ่งเรียวๆนะครับ เห็นไหมครับ จังลักษณะมันนะครับ <coughs> นี่ นี่ มันแล้วแต่ต้น อันนี้ อันนี้ยังน้อยอยู่นะครับ ต้นยังน้อยอยู่นะครับ ความใหญ่สุดก็ ประมาณนั้นนะครับ อาจอาจจะใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ เป็นป่าตะเคียนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ บ่แม่นต้น บ่แม่นต้นยางนะครับ ต้นตะเคียน ปลูกไว้เอาร่มเงานะครับ ครับ เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะครับ นี่ ลักษณะของต้นตะเคียนนะครับ นั่นทั้งหน้ากับแม่นเบิดเลยนะครับเห็นบ่นะครับนั่นก็ต้นตะเคียนนี่ต้นตะเคียน นะครับ <coughs> ปลูกสลับกับ ไม้พะยูงนะครับนี่เป็น นะครับ อยู่ อยู่ตีนเขานะครับตีนเขา เนี่ย นี่กำลังใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ อ่ะเอาไว้ซ้ำนี้นะครับอันนี้คือต้นตะเคียนทองนะครับต้นตะเคียน ไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับสวัสดีครับ